Self-esteem สร้างได้และไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ หลายๆคนถามว่า self-esteem หรือก็คือการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างได้ไหม จริงๆ แล้วเราสามารถสร้าง self-esteem ได้ค่ะ และไม่ใช่เรื่องที่ยากเลย เริ่มจากการยอมรับตัวเองก่อนว่า เราเองมีทั้งข้อดีและข้อเสียได้ อาจจะเริ่มจากการให้อภัยตัวเองแล้วก็ลดคำพูดแย่ๆกับตัวเองค่ะ โดยเฉพาะในเวลาที่เราทำผิดพลาดค่ะ อย่างหลายๆ คนเวลาที่มีคนชมเนี่ยก็มักจะพูดว่าไม่เป็นไรหรือฉันไม่ได้เก่งหรอก ซึ่งการที่คุณปฏิเสธคำชมโดยที่คุณรู้สึกแบบนั้นจริง ๆ นั่นก็หมายความว่าคุณก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวเอง หรือว่าไม่ได้ให้เครดิตตัวเองเลยนะคะ ซึ่งก็มักจะทำให้รู้สึกว่าเราไม่น่าจะดีพอ ดังนั้นการยอมรับคำชมอย่างจริงใจและขอบคุณจะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวคุณเองได้มากขึ้นค่ะ และถ้าเรารู้สึกว่ายังไม่พอใจในตัวเอง หรือยังมีข้อบกพร่องอยู่จะทำยังไง สิ่งสำคัญก็คือการให้คุณค่ากับตัวเอง เพราะฉะนั้นให้ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำได้นะคะ หรือในสิ่งที่เป็นตัวเราเองแม้จะมีข้อบกพร่องก็ไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้หลายคนก็ถามว่าคนที่มี self-esteem ต่ำอาจจะไม่มั่นใจในการตั้งเป้าหมายในชีวิต เพราะกลัวจะทำไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นวิธีที่ช่วยได้นะคะก็คือ แนะนำให้ตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ที่ทำได้จริงก่อนค่ะ การเริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการไปต่อ ยิ่งเราประสบความสำเร็จในสิ่งเล็ก ๆ เราก็จะยิ่งมีความมั่นใจ แล้วก็สามารถสร้าง self-esteem ที่สูงขึ้นได้ค่ะ สุดท้ายถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ หรือยังคงมองตัวเองในแง่ลบอยู่ตลอดเวลา ควรทำอย่างไร ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเอง การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ อย่างเช่นจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยา ก็จะมีวิธีที่ช่วยได้นะคะ อย่างเช่นการทำจิตบำบัดเช่น ซี บี ที ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันค่ะ เพราะก็จะช่วยให้เห็นปัญหาและสามารถเรียนรู้ที่จะมองตัวเองในทางที่บวกได้มากขึ้นค่ะ